ครับ สวัสดีครับ มาดู น้ำบริเวณฝาย
คือกลับไปสามทุ่ม แล้วนอนกี่โมงเร็วไปขายของเลย
ฝาย ฝายน้องออครับ
ได้
ครับ น้ำก็ อันนี้น้ำมันฝนตกมานะครับ มันก็ มันก็ยังทยอยมาเรื่อยๆ มันก็เริ่มลงแล้วครับ เมื่อก่อนมากกว่านี้ครับก็ชาวบ้านก็มาหาปลากดครับส่วนใหญ่เป็นปลากดนะ อ๋อ ก็ปล่อยประตูบานเดียว อันนี้ก็ปิดครับ มันก็มาหาปลาครับเช้าเย็นๆครับ ก่อน นี่ปิดนะครับ ปิดหนึ่งบาน สองบาน บานนี้เปิดครับ โอเคครับน้ำก็เริ่มลดลงหน่อยแล้วครับ มันตกอาทิตย์ที่แล้วนะครับตกมาก แค่วัน แค่วันเดียว วันครึ่งนะครับ นี่ข้างหน้าเป็นบ้าน อันนี้เป็นบ้าน น้องอ้ออยู่นะครับ ต่อไปเป็นบ้านคงมาก่อน โอเคครับก็มาดูน้ำท่า ฝาย บ้านน้องอ้อนะครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ มาดู น้ำท่าบ้านเองครับ ก็ น้ำมันมาทีหลังก็เข้าก็ไม่ค่อยได้นะครับ แต่ถ้ามันมา มันทิ้งช่วงนานสองเดือนเนี่ยตกๆเงี้ยๆมันก็ไม่ได้พอได้เนื้อได้หนังครับ ครับ <laughs> อนุญาตพฤศจิกาหกครับ นี่ก็เข้าน้ำไม่ค่อยได้ บางส่วนบริเวณนี้นะส่วนอื่นก็พอได้บ้าง ครับโชคดีมีตั้งใจครับอำเภอโนนสูงโคราชบ้านเองครับ